สวัสดีครับ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ไป2คลิปนะครับ ก็ตามคำเรียกนะครับคำเรียกร้องของ FC เรานะครับ ที่บอกว่า อยากชมบรรยากาศนะครับ บริเวณบ้านกกอกนะครับ หน้าบ้านลุงพลนะครับ แล้วก็ นะครับ บริเวณร้านกาแฟกกอกนะครับ ครับนี่ก็มาไกลนะครับ เดี๋ยวไปดูเข้ามาจากไหนป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ ครับวันนี้ฝนตกนะครับ ยังแฉะอยู่นะครับ นะครับนี่ก็พี่ยูทูบเบอร์ก็ พักรับประทานอาหารกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ บ้านลุงพลก็นะครับ มีการก่อสร้างต่อเติมนะครับ หลังคานะครับ ให้กับแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็หน้าบ้านลุงพลด้วยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับสำหรับ FC ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ได้รับความสะดวกนะครับ นี่ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูช่างนะครับ วันนี้มีการปูกระเบื้องนะครับ ที่ โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่ป้าจำลอง สวัสดีทักทาย FC ช่องกาแฟกกอกหน่อย
สั่งมาเห็ด
นี่สวยตลอดกาลและนานเทินนะครับ นี่สวย
แม่นะ2,000แล้วแต่ว่าไม่มี เวลาไม่ได้
ครับ ลูกก็เหมือนกัน
ลูกนี่เป็นพันเป็นแสน
ลูกยังไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวลุงพลกำลังจะทำงานเนาะนี่ ตัดเหล็กเองตัดเหล็กเองนะครับ ตัดเหล็กเอง
เจ้าให้ได้เป็นแสน
นะครับ
ได้เป็นหมื่นละคนน่ะ แม่นอยู่บ่
ตัดเหล็กเองนะครับ
ฮะ
ได้แค่10,000คลิป เอ้ย10,000 ซับ
นี่คน
ครับ ครับลุงพลลงมือทำเองเลยนะครับ มือทำเอง
พุ่นได้โลดเฮาก็ตั้ง
มาให้กำลังใจ นี่ก็มีการเตรียมต้นเงินนะครับ ไปทำ กฐินนะครับ9วัดนะครับ กฐิน9วัดนะครับ บรรยากาศก็ เงียบๆนะครับฝนตกครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงช่องกาแฟคนดูเยอะแล้วบอก
ประมาณ 11,400 กว่าคนนี่แหละครับ
โอ้
<laughs>
แซงกันทีได้ทิ้งแล้ว
เออ
ได้ทั้งก่อนทั้งหลัง
ลุงพลทำเองเลยนะครับลุงพลนี่สารพัดช่างนะครับ ทำเอง ครับลุงพลตัดเหล็ก นะครับจะขึ้นโครงหลังคานะครับ ฝนตกก็ไม่ได้พักนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านก็ต้อง ช่วงมีเวลาก็ต้องทำ นะครับ เดี๋ยวไปเดินเลาะตลาด หน้าบ้านลุงพลนะครับสักนิดนึง แวะมาดูเห็ด <coughs> มีเห็ดด้วยนะครับน่าจะออกล็อตสุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้เห็ดแดง ภาษาภูไทยเห็ดแดงก้อเลยเนาะยายเนาะ
จ้าเห็ดแดงก้อจ้าเห็ดไข่ค่ะนี่ค่ะ
เห็ดแดงก้ออันนี้เห็ดไข่ ได้เห็ดตะไคร่นะครับหอม
เห็ดตะไคร่ค่ะหอม
ปิ้งหอมหอมหอม
ไปปิ้งก็หอม
หอมหอมปิ้งจากกกอกเนี่ยหอมไปถึงกกตูมหมดแล้วเนาะ
จ้า
ครับผม หอมมากเลยนะครับนี่ ฝนตก
นี่มันได้ตัวนี้แล้วนี่
นี่ก็ร้านขายผ้านะครับ ผ้าคำใสหาดดานี่ครับนี่ สนใจก็ โทรมาได้นะครับ
นี่นะค่อยตีค่อยนี่อันนี้ก็มัดเอานี่เอาผ้ามาปาดเอาดิ
ประจำ นะครับ
ลิ้นฟ้านี่กองละ10
นี่ก็ลิ้นฟ้ากองละ10 บาทนี่ ลิ้นฟ้า
โอ้ช่องไหนคะนี่
ช่องกาแฟกกอกครับ นานๆจะได้ออกรอบกับเขา นี่โครงหลังคานะครับที่เตรียมไว้ นะครับ สั่งทำมาจากโรงงานนะครับที่ลุงพลไปสั่งเมื่อวานนี้นะครับ เสาเสาเรียบร้อยหมดนะครับนี่ นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นวิวนะครับบรรยากาศ ฝนตกลินๆนะครับ รอให้ ฐานนะครับ รอให้ฐานเสานี่ ครับรอให้ฐานเสานี่แห้งก่อน นะครับแล้วค่อยวางเสาตั้งเสานะครับ <coughs> นะครับตรงนี้ นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สนับสนุนโครงหลังคานะครับ ให้กับลุงพลเนาะ ครับ ก็ บรรยากาศตลาดนะครับ บรรยากาศตลาด กินมะเพิ่นน่ะ
สาลี่ค่ะ
เอาบ้านเฮาก็ได้สาลีบ่
ซื้อมาค่ะ
โอ้นึกว่าบ้านเฮาก็ปลูกสาลีได้เนาะ คือคักแท้สะดอก
บ้านเฮามีแต่หน่อไม้นี่แหละ
แม่นแต่หน่อไม้เนาะ
จ้า
โอ้นึกว่าปลูกได้แล้วพาไปกินนั่นแน่สะดอก เนาะนี่ก็ตลาดนะครับ ชาวกกตูมกกกอกนะครับมา นี่ ฝนลินลินนะครับ ฝนลินลิน นะครับ นะครับชุดไทยนะ ชุดไทยไว้ สำหรับ ที่เอามาแก้บนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จากไหนครับคุณแม่
ฮะ
จะมาจากไหนเนาะครับ
มาจากบึงกาฬ
อ๋อมาไกลเนาะ
จ้า
บึงกาฬอำเภอไหนครับ
อำเภอเมือง
โอ้ในเมืองบึงกาฬเลยบ่
จ้า
อ๋อผมก็ไปเคยไปอยู่ชัยพรอยู่ไหม
บ่
ครับบ้านชัยพร
โอ้บ้านชัยพร
ครับผม
บ้านชัยพรก็เป็น
เลยออกไปจักหน่อยหนึ่งเนาะครับ
เลยไปหน่อยหนึ่งชัยพร
ครับผมชัยพรอยู่ชัยพร
โอ้โหละ
ครับผม นี่ก็ บรรยากาศแม่ค้าก็พักรับประทานอาหาร เที่ยงนะครับ <coughs> แกงหน่อไม้นี่มีทุกวันนะครับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้น้องนิวก็ชอบนะครับเมนูแกงหน่อไม้ รู้สึกว่าเย็นนี้คงจะเป็นเมนู แกงเห็ดนะครับ เมนูแกงเห็ด นะครับ ก็ ลุงพลก็ทำให้ชาวบ้านนะครับมีรายได้เนาะ ชาวบ้านมีรายได้นี่ข้าวโพดร้อนๆ ข้าวโพดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
กันอยู่บ้านลุงพลผู้หนทางกินมัน
ข้าวโพดไม่ค่อยร้อนนะครับไม่ต้องเป่านะครับเวลากิน
จ้า
<laughs> นี่ ฝนลินลินกินข้าวโพดเผา
ลุงพลรอ
น้องพลเลย
อ่อนซ่อนหลาย เสียใจเด้อผู้บ่ได้มา
นั่น มาจากเสไดเนาะนี่ สารคามน้ำไม่ต้อง
ใจเด้อหลายเด้อจ้าเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวเสียวห้อยกอดเดี๋ยวเสียวห้อยกอดลุงพลไปฝากดอก
คักได้สารคามเนาะ ก้อยแซ่บได้เนาะครับเนาะก้อยสารคามเนาะ
หลับผมต้มแซ่บ
ก้อยขมต้มแซ่บเด้นี่
อยากอายหลาย
อันนี้มาจากสารคามเนาะนี่สารคาม มาเยอะเมื่อกี้นี่จากบึงกาฬเนาะ นี่มานี่ก็มี มันเทศเผา นะครับกับข้าวโพด ย่าง มันย่างข้าวโพดเนาะอร่อยอร่อยหอมหอมเลยนะครับหอมหอมเลย หอมมากเลย ถ้าช่วงนี้ก็มาไม่ต้องเป่านะครับแต่ว่าระวังปากด้วยนะครับ <laughs> เคยโดนน้องนิวเขาหลอกอยู่ว่า ข้าวโพดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับกัดเข้าไปนี่ได้เรื่องเลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ คนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ คาดการณ์ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะเยอะนะครับเนาะ เพราะเป็นช่วงหยุดยาวแล้วก็ช่วง นะครับเห็นว่าจะมีการ นะครับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับของ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ในเขตภาคอีสานนะครับ <coughs> นี่นะครับบรรยากาศ นะครับถ้าไลฟ์สดได้ก็จะพยายาม นะครับไลฟ์สดให้ นะครับ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับได้ชมนะครับหรือว่า FC ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางมาได้ก็ มา รับชมทางช่อง YouTube นะครับหลายๆช่องนะครับ อย่างของผมก็น้องใหม่ก็ช่องกาแฟกกอกนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องกาแฟกกแกกด้วยกกอกด้วยนะครับ ครับ นะครับถ่ายภาพก็อาจจะยัง ไม่ค่อยนิ่งนะครับยังสั่นๆอยู่นะครับ ยังสั่นๆยังสั่นๆอยู่นะครับ 083 569 7899ครับ ขอบคุณครับพี่จิมมี่ พี่จิมมี่ขอเบอร์โทรนะครับเห็นบอกว่ามีลูกค้าจะสั่งหมูยอนะครับ ลูกค้าจะสั่งหมูยอ ขอบพระคุณลูกค้าที่ช่วยสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ร้านกาแฟก็ จะไปดูช่างนะครับ ก็เดี๋ยวแวะดูที่บ้านลุงพลก่อนว่าเขาทำอะไรกัน <coughs> นายช่างมาอยู่นี่
ที่พละ
<coughs>
เมื่อคืนนี้นี่ก็เล่นพินอ่ะคนทุบเข้ามาเลย
มีต้ นเงินนะครับที่จะไปทำ
เป็นไม่รู้กี่พันอ่ะพอดี
กฐินสามัคคีนะครับนี่
กลับไง
อันนี้บ่แม่น
ค่ะพี่ปลาค่ะ
สามัคคีนะครับ หลายๆท่านที่ถามนะครับ ว่า
บ่
มีกฐินยังไงวันไหนนะครับ
ก็ว่าอยู่ โอ้ยโทรมาเนาะไม่หนูปล่อยเต่าปล่อย
นี่นะครับนี่
ปล่อยพี่หน่อยไปให้พี่หน่อยนะคะเนาะ
ตูมตามก็เป็นไวยาวัจกรให้นะครับ
เป็นค่ะเป็นไวยาวัจกรค่ะ ตุ้มตามกำลัง
ตูมตามนะครับนี่
รับอยู่เลยนะคะพี่เป้ก็เลยได้มาอัน
กำลังรับนี่
เอานะ
เอาค่ะมาค่ะซอยกัน
อันนี้ก็จะเป็นกฐินนะครับนี่
ตรงไหน
ทำ หอระฆังเนาะนี่เนาะ
เก้าต้น
ทำหอระฆังตัวนี้
ค่ะเก้าต้นจ้ะ
อันนี้นะครับ วั ดสมสะอาดนะครับทำหอระฆัง
ใช่เนาะถ้าเล่นดิน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เจ๊ต้องเป็นคนบอก
ครับผม
เจ๊ต้องบอกว่าน้องน้อง
ค่ะเก้าต้นค่ะ
เพราะว่า
เล่น
คุณสามีเขาก็เพิ่งมาไอ้นี่เมื่อกี้นะครับ
คนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
แม่จ้องจะไปใส่อีกข้างบนไปเลยเมนู
ร้านกาแฟก็มีคนมาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับ นี่เต็มร้านทุกวันนะครับ ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตามช่องกาแฟกกอก เพจหมูยอน้องนิวและมาสนับสนุนนะครับ ช่วย ขอบพระคุณนะครับ นี่เต็มร้านเหมือนเดิม วันนี้น้องนิวอยู่คนเดียว สวัสดีครับ มาทางเลอเนาะ
สวัสดีค่ะ มาเขาวงค่ะ
เขาวงบ่บ้านเลอครับ
บ้านโพดนดีนี่แหละ
โอ้คือคืนนี่เนาะน้ำตกตาทองนี่เนาะ
ชาเขียวสองอำเภอ
โอ้เมื่อวานนี่ผ่านไปอยู่ อันนี้ก็มาจากเขาวงเหรอครับ
อ๋อมาจากเชียงขวัญค่ะ
เชียงขวัญค่ะ
เชียงขวัญ
ร้อย
101เนาะติดสนามบินนะเนาะ
จ้า จ้า
โอ้
มาไกล
มาไกลนะครับ มาไกลมากันไกลนะครับนี่
อยากมาดู เพราะว่าเห็นแต่ในโทรศัพท์
แต่ว่านี่นะ
ครับผม มาดูของจริงก่อนเนาะวันนี้เนาะ
เกียร์
เห็นแต่ในโทรศัพท์
ค่ะ
YouTube
เกียร์ดูแต่ในโทรศัพท์ ค่ะ
<laughs> สบายใจแล้วใช่ไหมตอนนี้มาถึงแล้ว
เออ มาเห็นแล้วก็เหมือนในโทรศัพท์ทุกอย่าง
คักใจแล้วเนาะแม่เนาะ อันนี้เขาวงผู้ไทยบ้านเฮานะครับ
เขาถ่ายทอดสดซูมจะเลย
อันนี้เชียงขวัญค่ะ
อันนี้เชียงขวัญเหรอครับ โอ้
ทำไมถ่ายทอดสดเหรอ
ครับมาด้วยกันเนาะนี่นะครับ
มาจากเชียงขวัญด้วยกัน
มาเชียงขวัญด้วยกัน
มาน้ำเขาเนาะร้อยเอ็ดเนาะ
ลูกค้า ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ที่ติดตามช่องกาแฟกกอก แล้วก็ช่อง YouTube ของพี่หลายๆท่านนะครับ ที่ อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ แล้วก็ บริเวณร้านกาแฟกกอกนะครับ เราก็ให้นะครับศาลาตรงนี้นะครับ ให้พี่ YouTube นะครับได้ <coughs> พักผ่อนตามอิริยาบถนะครับ รับประทานข้าวนะครับ หรือนอนค้างคืนได้นะครับนี่ ศาลานี้นะครับเราไม่ได้คิดตังค์นะครับ ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าทีมยูทูบเบอร์แต่ละคนนี่มาไกลก็นะครับ มาช่วยนะครับ บันทึกภาพบรรยากาศไลฟ์สด นะครับ ให้ FC นะครับ ทั่วโลกนะครับ ได้รับชมนะครับ นี่ก็อยู่กันแบบนี้นะครับ นะครับนี่ ครับผม ขอบพระคุณนะครับฝาก นะครับฝากอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะไปดูช่างแล้ว นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับช่องกาแฟกกอกนะครับ สวัสดีครับ